สวัสดีครับพบกับโชคสิทธิ์สารวัตรเสือ เหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาดูคู่มวยกันครับ วันนี้เลื่อนมาชกเร็วหนึ่งวันครับ เดิมทีต้องชกวันอาทิตย์ครับ พอติดเลือกตั้งครับวันนี้ย้ายมาชกวันเสาร์ครับ ไปดูคู่ที่หนึ่งกันครับเพชรสำริดสิทธิ์ผู้พันตู พบกับเพชรเดชฤทธิ์ ทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง คู่นี้ถ้าจำไม่ผิดก็ เคยพบกันมาสามครั้งครับ เป็นเพชรสำริดชนะสองครั้งแล้วก็ เพชรเดชฤทธิ์ชนะหนึ่งครั้งรู้สึกว่าจะชนะน็อกครับ แล้วคู่นี้ก็เจอกันก็สูสีตลอดครับ บทเบียดเสียดสีกันแล้วลูกหนักลูกแรงอ่ะเพชรสำริดดีกว่าครับ วันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกครั้งครับฟันธงไปที่เพชรสำริดครับเพราะเป็นเวทที่ ถนัดมากครับวันนี้ และทางทางทีมงานก็ ก็แบบค่อนข้างมั่นใจครับว่า วันนี้ต้องทำได้ครับ คู่ที่หนึ่งออกไปที่เพชรสำริดครับ คู่ที่สองไข่มุกขาววอจักรวุฒิพบกับแดนกาหลงสอเดชพันธ์ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เดิมทีนี่ไข่มุกขาวจะชกกับ สิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับเพื่อนร่วมค่ายของแดนกาหลง ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง วันนี้เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่มองว่า ไม่ไม่มีปัญหาไม่น่ามีไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า ไข่มุกขาวก็เป็นมวยในรายการ ซ้อมดีซ้อมเยี่ยม ส่วนแดนกาหลงก็มาแทนครับ ก็มีมีการซ้อมรอรายการครับแต่การเตรียมตัว และ พิกัดไอการเตรียมตัวและเรื่องหัวใจนี่มองว่าไข่มุกขาวดีกว่าครับ ใจสู้ดีแดนกาหลงจิตใจไม่เท่าไหร่ครับไม่มั่นคงครับ ฟันธงไปที่ไข่มุกขาววจักรวุฒิครับ คู่ที่สามสมิงแดงวจักรวุฒิพบกับลูกช้างกระเป๋าเลงกี้หรือลูกช้างเพชรสมนึก พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่นี้ก็สูสีครับหน้าเสือเจ้าบ้านก็น่าจะอยู่ที่สมิงแดงครับส่วนลูกช้างก็ ลุ่มลุ่มดอนดอนแพ้มั่งชนะมั่ง ล่าสุดก็น่าจะแพ้เพชรเก้าล้านครับ แบบ วันนั้นน่าจะเดินอีกนิดก็น่าจะได้ครับแต่ว่าลูกช้างหยุดเร็วไปส่วนสมิงแดงนี่ฟอร์มล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะ ชกที่ช่องเจ็ดสีชนะเอ่อวันวิส เออใครอ่ะ ค่ายเกียรติเพชรนี่ครับ วันนั้นที่ที่เคยเสมอกันมาแล้วแล้วแล้ว แก้มือกันได้ เพชรวิเศษครับเพชรเกียรติเพชรครับ เคยล่าสุดชนะเพชรวิเศษ วันนี้ก็บทเบียดเสียดสีก็มองว่าสูสีครับแต่อยากให้ที่ลองไปที่ลูกช้างครับ ลูกช้างเพชรสมนึกครับ วันนี้คิดว่าไม่ม้วนเดียวครับมีราคาก็ขยับขยายได้ครับลองไปที่ลูกลูกช้างครับลองเพื่อซื้อขายครับ ส่วนคู่เอกคู่ที่สี่รุ่งแสงตะวันสอภาราชพบกับ ดาม ดามพรานชัยหรือเสือดามสอคงมีครับคู่นี้ ในกับนอกครับ ฝ่ายแดงนี่วงในเหนียวหนึบ การผ่านมวย ดีและเก๋าเกมครับ ส่วนน้ำเงินก็มวยฝีมือเตะต่อยเข้าเร็วออกเร็วยืนมวยสวยงามครับคู่นี้ นอกนั้นเป็นของดามในเป็นของลุงแสงตะวัน บทเบียดเสียดสีไปแล้ววันนี้ชอบไปที่หัวใจลุงแสงตะวันและการผ่านมวยครับ เก๋าเกม ชกมานานครับผมพิกัดนี้ก็ไม่เสียเปรียบครับชกอยู่เป็นประจำ ดามก็ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนี่ก็ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึก รู้สึกจะได้มาชกครับ ฟันธงไปที่รุ่งแสงตะวันครับ อ่าไปดูมวยรักมวยชอบห้าดาวครับ มวยรักมวยชอบห้าดาวประจำเสาร์นี้ ชอบไปที่เพชรสำริดสิทธิผู้พันตู่ครับคู่ที่หนึ่งครับ มวยรักมวยชอบห้าดาวครับ ขอบคุณครับ